สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Money Online วันนี้นะครับ มีเหรียญใหม่ของ BINANCE เข้ามานะครับ เป็นเหรียญMEM นะฮะ ให้เราทำการฟาร์มนะครับ ฟาร์มเอาเหรียญฟรีเหมือนเดิมนะครับ ส่วนนิวตันนั้นจบไปแล้วนะครับ จบแล้วผมได้มารวมแล้ว 6 เหรียญนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 80 กว่าบาทนะฮะ 80 กว่าบาท โอเค เดี๋ยว เราเข้าไป ฟัง เข้าไปอ่านคำเตือนกันก่อนนะครับ โอเค รบกวนเพื่อนๆช่วยอ่านคำเตือนกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่เว็บกัน โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปที่เว็บกันครับ BINANCE นะฮะ ตอนนี้ได้มีเหรียญใหม่เข้ามาเป็นเหรียญ EMME เอ้ย MEME MEME นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญอะไรไม่ทราบนะฮะ ผมเข้าไปดูใน Coin Market Cap แล้วมันก็ ไม่มีนะมันมีแต่มันโลโก้มันไม่เหมือนกัน ผมก็เลยยังไม่นี่นะฮะ ส่วนเหรียญนิวตันตัวนี้นะครับ ผมได้ทั้งหมด 6.9 เหรียญนะฮะ เหรียญฟรีนะครับ ได้มาฟรีๆ 6.9 นะฮะ ส่วนตอนนี้ก็เริ่มมาตัวใหม่เป็นเหรียญ MEME นะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับ รวมๆก็ 2 เหรียญนะครับ รวมๆ 2 เหรียญนะฮะ คือตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้ก็ประมาณเหรียญได้นะฮะ เนี่ย อันนี้เหรียญจุด 1.03 นะครับ ส่วนตรงนี้ 1.4 นะฮะ ที่ผมเอา BNB มาฟาร์มไว้นะครับ ก็ได้เร็วอยู่นะครับ ได้เร็วอยู่นะฮะ ซึ่งเพิ่งจะเริ่มมาได้ 3 วันนะฮะ ยังทันนะครับ ใครที่มีเหรียญ BNB ถือไว้เปล่าๆ ก็นำมาฟาร์มเพื่อรับเหรียญฟรีไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูว่า ตัวนี้มันถ้าเกิดว่ามันขึ้นเทรดได้นะ เทรดได้ผมก็จะเอาไปทำการ earn ต่อนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะเอาไป earn ได้นะครับ ผมลองแล้วนะฮะ มัน earn พอ earn ไปปุ๊บมันยังไม่ขึ้นยังไม่มีนะฮะ คือทาง BINANCE เขายังไม่จัดสรรนะฮะในการฝากกินดอกต่อนะฮะ ก็ดีนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง ก่อนสิ้นปีนะครับ ก็เก็บเหรียญนะ เป็นช่วงเก็บเหรียญนะครับ เหรียญ BAD นะฮะ ตอนนี้โอ้น่าเก็บมากเพราะลงมา เยอะเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้อยู่แค่ 07 ตัว 2 3 4 5 6 7 ตัวนะฮะ แล้วก็ 405 ก็ 400 นะฮะ 405 น่าเก็บนะฮะเก็บฝากกินดอกนะครับเอาไป ฟาร์มที่ เว็บอะไรอ่ะ มันมีเว็บ Bybit หรืออะไรเนี่ยนะ ส่วนในที่ของ Bitmain เนี่ย Bitmain ตอนนี้นะฮะสามารถเข้ามาซื้อได้เลยนะ4244นะฮะตอนนี้ เกือบถึง โลเดิมแล้วนะใกล้แล้วนะครับ รออีกหน่อยก็ได้มั้ง <laughs> ส่วนใครที่พร้อมที่จะเก็บนะฮะก็ เก็บได้แล้วก็มันมีอยู่หลายเหรียญนะฮะแล้วก็มี ที่เห็นคุณนัทเขาพูดนะ มันมีแบด ชิปนะครับแล้วก็โบนนะฮะ โบนอยู่ที่นี่ไม่มีนะครับ ชิปอย่างชิบบะนี้ของผมก็ฝากกินดอกได้มาประมาณหมื่น แล้วนะ เดี๋ยวไปดูสิ เนี่ยผมฝากมาได้ประมาณหมื่นนะครับ 12,000 ละ 12,000 เหรียญนะฮะ 1% ถ้าเอามาฝากที่ Bitmain เนี่ยจะได้ 1% แต่ถ้าฝากที่ Binance น่ะมันได้ 0.08 นะครับซึ่งได้น้อยนะฮะแต่ที่เนี่ยได้ มี Bitmain เนี่ยนะที่เอาเหรียญพวกเล็กๆมาฝากกินดอกเนี่ยจะได้ดอกเยอะมากนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับ มาอย่างสเต็ก หรือตัวนี้อ่ะ หรือที่ เนี่ย ถ้าเกิดเราคลิกคำว่าโบนัสนี่เหรอ เนี่ยอย่างเหรียญใหม่ๆพวกนี้นะฝากได้เป็น 100% นะฮะ เป็น 100% แล้วก็ถ้าเกิด สเต็ก นะครับ เนี่ยอย่างของชิบะเนี่ย ได้ 1% นะฮะ ซึ่งได้เยอะกว่า Binance นะครับ เดี๋ยวผมก็จะโอนเหรียญในนิวตันนี้มาเนี่ย นิวตันตอนนี้ 1% แต่อยู่ที่ Binance นี่ได้กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าที่ Binance เนี่ยจะได้ 0.05 เห็นไหมฮะ <laughs> เรื่องมันได้น้อยไง เพราะ Binance เขาเป็นกระดานใหญ่เขาแจกนะฮะเขาแจกแล้วพอเราได้ฟรีแล้วเรายังมาฝากกินดอกฟรีอีกนะฮะ แต่สำหรับที่ Bitmain นะครับ เนี่ย ขั้นต่ำ10 เหรียญขึ้นผมก็ต้องซื้อเพิ่มนะฮะถ้าผมจะมา ฝากกินดอกที่นี่ 1% นะครับ 1% นี้1 ปีนะ 1% ใน1 ปีไม่ใช่เดือนนะครับต้องเข้าใจด้วยนะฮะมีฝาก3 วัน 3 วันนี้ 100% อ่ะ <laughs> โอ้โห ตัวนี้น่าฝาก โอ้3 วันนะ3 วัน 100% พอครบ3 วันก็ฝากต่อเงี้ย ได้นะฮะอย่างเหรียญนิวตันนะครับ แล้วก็อย่างUSDC นะฮะ 50% น่ะ ฝากขั้นต่ำที่1นะฮะ อย่างชิบะตอนแรกผม ฝาก3 วันนะฮะ 50% นะครับ แล้วก็มา ตอนนี้มาฝากแบบธรรมดา 1% เพราะว่า เกิดเหรียญมันขึ้นเร็วเงี้ย <laughs> จะได้ขายเลยอย่างงี้นะครับ เพราะว่าถ้าฝากแบบ กำหนดวันเนี่ยต้องให้ครบวันนะฮะเราถึงจะเอาเหรียญออกได้ แต่ถ้าไม่ครบเราไม่สามารถถอนได้นะ ยกเลิกก็ไม่ได้ด้วยนะครับ แต่สำหรับฝากรายวันเนี่ยเราสามารถ ยกเลิกได้ตลอดเวลานะครับผมก็เลยเอาเป็นตรงนี้ พอเวลาถ้าเกิดโอเค ช่วงที่เหรียญมันดีดจังหวะเหรียญมันดีดอะเราเพิ่งฝากไปได้วันเดียวเงี้ยใช่ไหมโอ้โห ใจแทบขาดอะกว่าจะถึง3 วันอะกลัวอย่างเดียวกลัว <laughs> มันลงเงี้ยนะ แต่เอาตามความสะดวกของเรานะครับเราเข้ามา ถ้าของ BitMEX นะ ให้เราเข้ามาแล้วก็ ทำการ stake นะฮะ stake เหรียญ หรือเข้ามาซื้อเหรียญนะครับ และกิจกรรมของเว็บนี้เยอะมากๆนะฮะกิจกรรมก็เยอะนะฮะเหมือนกันของ BINANCE ก็เหมือนกันนะครับแต่นี่ว่าอย่าง BINANCE มันเป็นเว็บอันดับถ้าตอนนี้น่าจะอันดับ1ได้แล้วมั้งนะ อันดับ1อ่ะ มันก็เลย ดูเข้าท่าหน่อยนะฮะ โอเค ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็มาแจ้งให้เพื่อนๆดูว่า ตอนนี้มีเหรียญใหม่เข้ามาแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย BINANCE เนี่ยมันจะมีเหรียญใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะฮะเข้ามาตลอดเพียงแต่ว่า อย่างถ้าเรามีเหรียญของเขาอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอามา ทำการฟาร์มทำการ earn ได้นะฮะ stake ได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีเราก็ต้อง นำเหรียญไอ้ ไปแปลงเป็น BNB ซะก่อนนะฮะแล้วค่อยเข้ามาส่วนเว็บอื่นๆนะครับ CoinEx นะฮะ CoinEx นี่ก็กิจกรรมมือใหม่เยอะมากนะฮะแจกผู้สมัครใหม่นะฮะผู้สมัครใหม่แล้วผู้ ทำการโอนเงินนะฮะเข้ามาเทรดนะครับ สมาชิกใหม่ๆนี่จะได้เปรียบเยอะนะฮะช่วงนี้นะเป็นช่วงโปรโมทของทางเว็บเขาด้วยนั่นแหละนะครับ ส่วน เว็บ ตัวนี้อีกเว็บหนึ่งนะฮะเป็นเว็บที่ว่ามีเหรียญใหม่เข้ามานะฮะ ที่มีเหรียญใหม่เข้ามาแล้วเราสามารถมาซื้อเหรียญได้ในราคาที่ต้นน้ำนะฮะอย่าง Bitmain นะครับ Bitmain นะฮะแล้วก็เหรียญเว็บนี้อีกเว็บนะฮะ กาล่าป่ะอันนี้ <laughs> ชื่อเว็บกาล่าป่ะ นะครับ ซึ่งผมก็จะถ้าเกิดเป็นเหรียญใหม่ๆนะ ถ้าให้เรามาซื้อแบบตัวต้นน้ำผมก็จะซื้ออยู่มี Bitmain แล้วก็เว็บนี้แหละ2เว็บนะฮะแล้วก็ BINANCE เนี่ยผมจะ มีเหรียญของเขานะฮะเหรียญ BNB แล้วผมก็เอาเข้าไปฝากไว้ที่นู่นนะฮะเพื่อหวังเอาเหรียญใหม่มาเรื่อยๆนะครับ ส่วนเหรียญพวกเหรียญต้นน้ำเหรียญอะไรพวกเนี้ยนะฮะถ้าเวลาเรา มีกูรูนะฮะท่านใดที่เขารู้อย่างเงี้ยนะฮะ เราก็มา ซื้อนะฮะ อย่างแบดเนี่ยตอนแรกผมก็ไม่รู้แต่ผมไปรู้มาจากคุณนัทนะฮะคุณนัทเขาโพสต์ขึ้นมานะครับผมก็เข้ามาซื้อตั้งแต่ช่วงต้นๆก่อนที่มันจะมีงานอะไรเปิดตัว ชิบะเรียวอะ แบดของแบดด้วยนะฮะชิบะเรียวกับแบดนะครับ ก็ช่วงนั้นก็ซื้ออยู่ช่วงต้นๆนะฮะ พอเขาเปิดตัวปุ๊บนะมันก็ขึ้นเป็นธรรมดานะครับเป็นธรรมดา ช่วงที่ว่าการเปิดตัวมันเหรียญมันต้องขึ้นกันทุกเหรียญนะฮะถ้ามีการเปิดตัวแบบเหรียญอย่าง ดังๆหน่อยนะฮะ แล้วเสร็จปุ๊บก็เป็นไปตามคาดเขาก็ขายนะฮะขายทำกำไรแล้วก็ซื้อมา ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปนะฮะซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงเก็บ กำลังนะฮะ เก็บกำลังอยู่นะครับ รู้สึกว่าไม่เกิน4เลยนะลงมาก็3 3แล้วก็ขึ้นนะฮะแล้วก็อยู่ประมาณนี้ก็น่าเก็บนะครับมันก็ต้นน้ำอยู่ สัก ถ้าเงินบาทพัน 2,000เนี่ย ก็ได้เป็นหมื่นเหรียญหมื่นล้านเหรียญแล้วนะ เพราะอันนี้ของผมก็มีอยู่หมื่นกว่าล้านเหรียญใช่ไหม ที่ ไม่ได้เอาไปสเต็กนะ คือผมขายเอาทุนออกมาแล้วนะฮะตอนนี้ก็เหลือแต่ชุดของกำไรเก็บไว้นะฮะคือรอ ก็เหมือนชิบะ ซื้อไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะอย่างเงี้ย คืออันไหนที่ว่า เราคิดว่าเหรียญมันจะมีอนาคตหรือเหรียญมันจะบูมได้เราก็ซื้อทิ้งไว้นะฮะไม่ต้องไปสนใจมัน คือไม่ต้องไปสนใจมันมากนะฮะเดี๋ยวไปนั่งจ้องนั่งทำไมไม่ขึ้นเลยไม่ขายพอขายปุ๊บอ้าวตายดิดเหมือนกับปีก่อน โน้นที่ด็อกคอยปั่น นะที่ลีออนมาปั่นด็อกคอยขึ้นไป24 บาทจากราคา สลึงหนึ่งอ่ะ25 ตังค์ นะหรือ50 ตังค์อ่ะ คือเหรียญราคาไม่ถึงบาทอ่ะทำเศรษฐีใหม่เยอะเลยนะฮะช่วงนั้น ทุกอย่างไม่แน่ไม่นอนใน พวกเหรียญคริปโตนะฮะบทขึ้นมันก็ขึ้นบทลงมันก็ลงนะฮะมันอยู่ที่เจ้านะฮะแล้วก็อยู่ใน เงินเข้ามาที่กระดานเทรดพวกนี้นะฮะ ก็ตามนี้นะฮะไม่มีอะไรก็มาแจ้งให้เพื่อนๆดูว่าเอ้ยมีโอกาสนะเหรียญใหม่เข้ามาแล้วก็ เข้ามาเก็บดูนะฮะ เข้ามาเก็บไว้นะไม่เสียหลาย ดีกว่าถือเหรียญไว้เฉยๆนะฮะอย่าง BINANCE ผมว่ามันก็โอเคอะเว็บมันก็โอเคนะฮะ ส่วน ไปดูที่เว็บมันก็ได้เนี่ย อ๋อนี่เว็บของมัน <laughs> เหรียญอะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะเกษตรกรรมกระดานสีขาว โทเค็นโนมี ผลการขายไฟไหม้ อันนี้คือเผาเหรอ เผาเหรียญเนี่ย ตายแล้วหัวมันโป้งเหน่งด้วย ผมก็ยังไม่เคยเข้ามานะ การเกษตร เป็นเหรียญใหม่ อ๋อฟาร์ม เกมให้เล่นด้วยเหรอ ลองดูดิ คืออะไร ให้เข้าถึงบัญชีของคุณหรือไม่ ไม่เอาอ่ะ <laughs> ยังมันยังใหม่อยู่ ยังใหม่อยู่ ไว้เพื่อนๆลองเข้าไปดูก็ได้นะฮะ ลองเข้ามาศึกษาเอานะครับไม่รู้อะไรเราก็ต้องหาเอาอ่ะ <laughs> โอเคก็ถือว่า มันก็มีเว็บนะฮะมันก็มีเว็บไซต์ของมันนะครับ ก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วกันตัดสินใจกันเอาเองนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ 15 นาทีแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายนะฮะก็มาแจ้งนะครับว่า มีเหรียญใหม่เข้ามาแล้วนะฮะแล้วก็ได้เร็วมากนะ ผมได้มา 2 เหรียญกว่าแล้วนะครับแล้วก็ ส่วน นิวตันนะครับที่ BitMEX ก็มีให้ stake นะฮะให้ฝากกินดอกนะครับได้เยอะ นะฮะได้ดอกเบี้ยเยอะนะได้เปอร์เซ็นต์สูงนะครับ สูงกว่าที่ BINANCE แล้วก็ เว็บนี้อีกเว็บนะฮะสำหรับใครที่ต้องการเหรียญต้นน้ำนะครับก็ มาลองดูกันนะฮะลองดูกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะฮะ โชคดีก่อนสิ้นปีให้เหรียญพุ่งกระจาย <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับผม